เนี่ย สึกไปหมดแล้ว แล้วก็แหวนหลวมคราวนี้เราก็เลยซื้ออะไหล่มาใหม่นะครับ สั่งมาใหม่ แต่วิธีการนะครับในการใส่แหวนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยนะครับ ไม่รู้อะไรเลย เราจะใส่แหวนลูกสูบนะครับ โดยที่เราไม่ไม่รู้อะไรเลยนะ ถ้าเราไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมุตินะครับเนี่ยถ้าเราใส่ มันจะมีร่องของมันอยู่นะครับนี่ ตรงแหลมๆอย่างนี้ ถ้าเราใส่ผิด จะเกิดอะไรขึ้นครับ อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ เนี่ย สมมติตรงนี้มันก็จะมีบ่าบ่ารองรับอยู่ บ่ารับอยู่ แต่ถ้าเราไปใส่อย่างนี้ แหลมขึ้นข้างบนนะครับ แหลมไม่ได้ลงล่าง ถ้าใส่ขึ้นข้างบน ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรนะครับ ทางที่ดีนะครับ เราก็เอาตาม ตามของเดิมเลยครับ ปลายปากแหวนนะครับ ให้มัน คว่ำลงอย่างนี้เนี่ย เอาตามตามรูปแบบเขาเลย ถ้าเราไม่ระมัดระวังนะครับ บางทีเราเราไม่รู้นะครับ เราใส่ไปเลย มันก็จะกลับด้านอย่างนี้ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรนะครับ เพราะเพราะว่าเราไม่เคยลอง